CPF ฉลองครบรอบปีที่ 10 CP Kurobuta Festival ตอกย้ำความอร่อยเฉพาะตัวของหมูดำ จับมือ LINE MAN Wongnai สร้างลายแทงสุดยอดเมนูหมูดำ ให้ไปตามล่าความอร่อย ผ่านกิจกรรมพิเศษ โดยได้รับเกียรติจากเชฟแถวหน้าเมืองไทย เชฟนิก ณัฐพล ภวไพบูลย์จากร้านอาหารวังหิ่งห้อย รังสรรค์เมนูหมูดำ เปิดประสบการณ์ความอร่อย หอม นุ่ม ฉ่ำ ปลุกประสาทสัมผัสทั้ง 5 รูป รส กลิ่น เสียง และเนื้อสัมผัส ภายใต้แนวคิด Savor Sensation Hunting กับ 10 เมนูสไตล์ Chef's Table เพื่อให้ทุกคนได้สัมผัสความพรีเมียม ทุกคำเต็ม 10 คุณอนควีชูรัตน์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านการตลาดกลาง CPF กล่าวว่า หมูดำ CP Kurobuta เป็นวัตถุดิบคุณภาพพรีเมียม การันตีจากงานวิจัย และเชฟมืออาชีพ 100 คน ว่าหมูดำมีความหอม นุ่ม ฉ่ำ อร่อยกว่าหมูทั่วไป ในปีนี้บริษัทจึงจัดแคมเปญพิเศษตอบแทนลูกค้าที่ให้ความเชื่อมั่นในสินค้าของ CPF โดยร่วมกับ LINE MAN Wongnai ผู้นำแพลตฟอร์ม On Demand และข้อมูลร้านอาหารของไทย และรีวิวมากที่สุดกว่า 900,000 ร้านทั่วประเทศ คัดเลือกร้านที่มีเมนูหมูดำ CP Kurobuta พร้อมทั้งเคล็ดลับ และวิธีการทำอาหารด้วยหมูดำง่ายๆ เอาใจพ่อครัวแม่ครัวยุคใหม่ นอกจากนี้ยังได้เชฟนิก สุดยอดเชฟมากประสบการณ์ มารังสรรค์เมนูต่างๆ และถ่ายทอดเรื่องราวได้อย่างเพลิดเพลิน ตรงตามแนวคิดของการจัดงานในครั้งนี้
โจทย์ของเราคือหอมนุ่มชุ่มฉ่ำแน่นอนหมูที่นี่ดีอยู่แล้ว แต่ว่าผมต้องการให้เห็นในแต่ละ part ของมันกับในแต่ละอาหารของแต่ละประเทศด้วย วันนี้เราไม่ได้ทำแค่อาหารไทยครับ เราทำอาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี อาหารที่เป็น street food แบบไทยๆ เป็นอาหารที่เป็นโบราณแบบไทยๆ ก็มีหมูของ CP สิ่งแรกที่ผมเห็นเลยครับ ทุก part เขามีคุณภาพหมด แม้กระทั่งไขมันเนี่ยที่เราตัดชั้นหนังออกมาแล้วยังเอามาทำเป็นแคบหมูได้แล้วอร่อยเลย เพราะปกติมันต้องเลือกในแต่ละส่วนของมันมาเองนะครับ แล้วก็ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือคุณภาพของเนื้อหมูครับเขาทั้งหอมทั้งนุ่ม หลังจากทำสำเร็จแล้วนะครับ มีความฉ่ำชั้นหนังจนถึงชั้นเนื้อเนี่ยโอ้โห นิ่ม
เริ่มต้นที่ 3 เมนูแรกได้แก่ ชาชูซันเดย์ pulled pork taco และ CP Kurobuta มาเหนือ เปิดประสาทสัมผัสกลิ่น และความนุ่มของเนื้อหมูดำ ต่อด้วย main course อย่างสเต๊ะซี่โครงหมูดำ CP Kurobuta ราวิโอลี่ทรัฟเฟิล CP Kurobuta หมูดำ CP Kurobuta บูโกกิ หมูฮ้อง ต้มแซ่บคุโรบุตะสองใจ และไฮไลท์คือหมูดำ CP Kurobuta กระเพราไข่ดาว ปลุกประสาทสัมผัสการได้ยิน ด้วยการเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เมื่อเปิดฝาออกจะสัมผัสกลิ่นหอมของกระเพราและเนื้อหมูดำ กระตุ้นให้ต่อมน้ำลายทำงาน เมื่อตักเข้าปาก สัมผัสของเนื้อหมูดำที่นุ่มและฉ่ำ คู่กับไข่ดาวเยิ้มๆ และข้าวสวยร้อนๆ ทำให้การทานอาหารสนุกขึ้น จนได้รับคำชมเป็นอย่างมาก ส่วนของหวานสุดว้าว คือไอติมกะทิมันหมูเบคอน เคลือบด้านบนด้วยมันหมู แทนซอสรสชาติต่างๆ บวกกับเบคอนรีดน้ำมันกรุบกรอบ อร่อยจนไม่น่าเชื่อ เป็นเมนูปิดท้ายของการเดินทาง สัมผัสความอร่อยของหมูดำ CP Kurobuta ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สร้างประสบการณ์เต็ม 10 ทั้ง 10 จานได้อย่างน่าประทับใจ หมูดำ CP Kurobuta Festival ลูกค้าจะได้ร่วมสนุกผ่านร้านอาหาร ลุ้นรับโปรโมชั่นพิเศษ และของที่ระลึกสุดพรีเมียม รวมทั้งผู้ที่จับจ่ายสินค้าในห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ร้านสะดวกซื้อ ร้านค้าปลีก และช่องทางออนไลน์ต่างๆ เพียงซื้อครบ 350 บาท ลุ้นรับเครดิต voucher LINE MAN Wongnai 100 รางวัล มูลค่าสูงสุด 50,000 บาท สำหรับสั่งเดลิเวอรี่ ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 31 ตุลาคมนี้ และประกาศผลต้นเดือนพฤศจิกายน 2565 ร่วมตามล่าราชาแห่งหมู การันตีความอร่อยจากเชฟ และนักรีวิวตัวยงของวงใน ที่เว็บไซต์วงในและ Facebook CP Brand